สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับ BIO illust นะครับ วันนี้ก็จะมาพูดถึงเรื่องของสมองของสัตว์ชนิดต่างๆนะครับ สมองอันแรกที่เอามาให้ดูตรงนี้นะครับ เป็นสมองของ ray fin fish นะครับ fish ชื่อก็บอกอยู่แล้วว่าเป็นปลา เพราะฉะนั้นตรงนี้เป็นสมองของปลาที่มีก้านครีบนะครับ ปลาที่มีก้านครีบเป็นยังไง ก็จะเป็นปลาที่มีลักษณะ ถ้านึกไม่ออกก็นึกถึงปลานิลนะครับ มีครีบข้างบนนี้แล้วก็มีก้านๆแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ อาจจะมีข้างบนข้างล่างก็ได้นะครับ มีข้างๆด้วย ยิ้มนิดนึง <laughs> ข้างหลังด้วยก็ได้ที่หาง ก็จะเป็นแบบนี้ นี่คือปลาที่มีก้านครีบนะครับ ก็จะมีสมองที่จะแบ่งออกเป็นสามส่วนหลักๆ ซึ่งสมองส่วนแรกที่จะพูดถึงนะครับ ก็คือสมองส่วนหน้า หรือสีแดงที่อยู่ตรงนี้ภาษาอังกฤษใช้คำว่า for forebrain นะครับ forebrain สมองส่วนหน้านี้จะมีส่วนสำคัญสำคัญนะครับ ก็คือตรงนี้ที่เรียกว่า olfactory bulb นะครับ คำว่า bulb คำนี้ก็จะหมายถึงอะไรที่เป็นก้อนๆนะครับ อะไรที่เป็นก้อนๆ หลอดไฟก็เรียก bulb นะครับ ส่วน ส่วนสำคัญอีกส่วนหนึ่งก็คือส่วนใหญ่ๆตรงนี้ที่เป็น cerebrum นะครับ สมองส่วนหน้านี้จะมีความสำคัญโดยที่ตัว olfactory bulb เนี่ยจะเป็นตัวรับกลิ่นนะครับ แล้วก็ส่วนที่เป็น cerebrum เนี่ยก็จะควบคุมการนอนนะครับ การนอน การเรียนรู้นะครับ การอะไรก็ตามที่มีความซับซ้อนนะ พูดง่ายๆคืออะไรก็ตามที่มีความซับซ้อนนะ ก็จะเป็นส่วนนี้ ถ้าเกิดว่าเรามีส่วนนี้เยอะๆนะครับ ก็คือสมองคนเนี่ยมีส่วน cerebrum เยอะ เราก็สามารถเรียนรู้อะไรที่มันซับซ้อนได้ หรือสิ่งมีชีวิตอื่นๆที่มี cerebrum เยอะนะครับ ก็จะสามารถเรียนรู้อะไรที่ ค่อนข้างซับซ้อนได้นะครับ สมองส่วนต่อมาก็คือสมองส่วนกลางนะครับ ก็คือสีม่วง ที่กำลัง ระบายอยู่นี้ สีม่วงนี้คือสมองส่วนกลาง หรือภาษาอังกฤษใช้คำว่า midbrain midbrain นี้เป็นส่วนที่ ช่วยนะครับในการ ประสานงาน ระหว่าง sensory neuron หรือ ระบบประสาทรับความรู้สึกเข้ามานะครับ เข้ามายังสมอง นะแล้วก็อาจจะส่งต่อให้กับ cerebrum เพื่อ วิเคราะห์ผลออกมาว่าการ รับสัมผัสนี้หรือว่ารับสัมผัสสิ่งต่างๆมันหมายถึงอะไรบ้าง นะครับ ส่วนสุดท้ายนะครับก็คือส่วนของ สีฟ้านี้ สีฟ้านี้นะครับ ส่วนนี้จะเรียกว่า สมองส่วนท้าย หรือ Hindbrain นะครับ สมองส่วนท้ายนี้นะครับก็จะ มีส่วนที่เรียกว่า cerebellum ก็คือส่วนนี้ สมองส่วนท้ายนะครับหรือ cerebellum นี้ ก็จะทำหน้าที่ควบคุมการเคลื่อนที่นะครับ แล้วก็กิจกรรมทั้งหลาย นะ การเคลื่อนที่แล้วก็ สิ่งต่างๆในร่างกายเช่น การหมุนเวียนเลือดนะครับ สมองก็เลยแบ่งเป็นสามส่วนหลักๆแบบนี้ ทีนี้เราลองไปเปรียบเทียบนะครับ เราลองไปเปรียบเทียบสมอง กับสัตว์ชนิดต่างๆบ้างว่าแต่ละชนิดนั้น สมองหน้าตาเป็นอย่างไร อันนี้ยกตัวอย่างมาให้เพิ่มอีกหกชนิดนะครับ เพิ่มอีกหกชนิด ชนิดแรกนั้น เป็น แลมเพร แลมเพรนี้เป็นปลาชนิดหนึ่งนะครับ เป็นปลาที่มีตัวยาวๆนะครับ ตัวยาวๆนะ แล้วก็ครีบไม่ค่อยมีหางมีนิดๆนะครับ แต่ว่าที่สำคัญมันอยู่ที่ปากมันนะ แล้วก็จะมีท่อ เอ่อ รูๆอะไรก็ไม่รู้แหละ อยู่ข้างๆลำตัวด้วย ปากมันเนี่ยจะเป็นลักษณะของกลมๆนะครับ แล้วก็มีฟันเขี้ยวเนี่ยเต็มไปหมดเลย ภาษาไทยก็อาจจะใช้คำว่าปลาดูด นะ ปลาปากดูดอะไรก็แล้วแต่ ตัวนี้เนี่ยมีการเคลื่อนที่ที่ไม่ค่อยซับซ้อนมากนักนะครับ เพราะว่าตัวมันยาวๆ ตัวมันยาวๆ ก็ ไม่มีอะไรที่ซับซ้อน ทำให้บริเวณ เซเรเบรัม ไม่ค่อยมีนะครับ การรับรู้ตอบสนองอะไรก็ปกตินะครับ แล้วก็ทำให้สมองส่วนหน้านั้น มีน้อยนะครับ เพราะฉะนั้น เพราะฉะนั้นนะครับก็ ก็เลยสมองก็เลยดูเล็กๆแบบนี้ อันต่อมาครับ อันนี้ก็จะเห็นว่า ลักษณะของสมองส่วนหน้าเพิ่มขึ้นมา โดยเฉพาะมีตรงนี้ ค่อนข้าง ยาวนะครับ แล้วก็ชัดเจน ตรงนี้คือ olfactory bulb นะครับ ที่เอาไว้รับกลิ่น ตัวนี้เนี่ย เป็นอันที่สองเนี่ยเป็นสมองของตัวนี้ครับ shark หรืออะไรครับ ปลาฉลาม ปลาฉลามก็ต้องมีฟันเยอะๆหน่อย นี่ปลาฉลามนะฮะ ก็จะสังเกตเห็นว่า olfactory bulb เนี่ยค่อนข้างชัดเจน ก็อย่างที่เราอาจจะรู้กันว่าปลาฉลามนั้นสามารถ ได้กลิ่นเลือดเนี่ย ไกลเป็นกิโลนะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็ ตัวนี้ก็เลยแบบมีความยาวค่อนข้างเยอะ เรียกว่ารับระบบรับประสาทตรงนี้ดีมากนะ แล้วก็ส่วนของ cerebrum นะครับ ก็มีพอสมควร ที่สำคัญคือมีส่วนท้ายเนี่ยค่อนข้างจะแบบเยอะพอสมควร ก็จะสังเกตว่าปลาฉลามนั้นมีความปราดเปรียวนะครับ มีความปราดเปรียวทำให้นะควบคุมการเคลื่อนที่ที่ค่อนข้างมากนะครับ ดังนั้น Hindbrain ก็เลยมีความใหญ่ขึ้นมา มีความใหญ่ขึ้นมาครับ อันต่อไปครับ อันต่อไป อันนี้นะครับ อันนี้ อันต่อไปคืออันนี้นะครับ อันนี้เป็นของ Amphibian Amphibian ก็คือพวกสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำทั้งหลาย ถ้าเกิดว่าเราจะรู้จักกันดีก็ ตัวอะไรฮะ กบ กบนั่นเอง เหมือนกบไหม เหมือนแล้วกันนะ ดูให้เหมือนครับ ก็จะสังเกตเห็นว่ากบบางชนิดก็ดูจะมีความซับซ้อนของส่วนของเซเรบรัมค่อนข้างดีนะครับ มีการรับประสาทสัมผัสค่อนข้างเยอะ แต่การเคลื่อนที่นั้นนะครับ ติ่งเล็กๆตรงนี้ก็คือเซเรบรัม ไม่ใช่ ติ่งเล็กๆตรงนี้ก็คือเซเรเบรัมนะครับ ก็จะมีการเคลื่อนที่ที่อาจจะไม่ได้มีความซับซ้อนเท่ากับฉลามนะฮะ เมื่อเปรียบเทียบระหว่างสองตัวนี้นะครับ ระหว่างสองตัวนี้ ก็จะเห็นว่าฉลามนั้นมีความซับซ้อนของการเคลื่อนที่มากกว่ากบ มากกว่าพวกกบนะฮะ มากกว่าพวกกบครับ ดูอันต่อไปครับ อันนี้จะเป็นของตัวที่เราก็น่าจะรู้จักกันดี เขาใช้คำว่า Crocodilian หรือตระกูลพวกจระเข้ตระกูลจระเข้ ไอ้เข้ไอ้โขงมาลงไม้สัก ไอ้เข้ฟันหักไม่ใช่ ตัดทิ้ง Crocodile นะครับ ก็จะเป็นแบบนี้ ก็จะเห็นว่ามีส่วนของ olfactory bulb นะครับ และตัวส่วนรับกลิ่นเนี่ยค่อนข้างจะใหญ่เหมือนกันนะ แล้วก็มีลักษณะของ cerebrum นะครับที่ ที่ใหญ่โตพอสมควรนะครับ แล้วก็มี midbrain นะครับที่รับประสาทสัมผัสจากสิ่งต่างๆ แล้วก็ cerebellum นะครับ ก็คือมีการเคลื่อนที่ที่เราก็อาจจะเคยเห็นในสารคดีว่าตัวจระเข้เองก็สามารถกระโดดได้นะครับ โดยเฉพาะการล่าเหยื่อ การงับเหยื่ออะไรก็ค่อนข้างจะซับซ้อนได้นะครับ อันนี้ก็เลยใหญ่ขึ้นมาหน่อยครับ อันนี้คือของตระกูลจระเข้ มาดูอันนี้ครับ อันนี้จะเป็นของนกนะ ตระกูลนก ของนก ของนกก็จะเห็นว่ามีสมองส่วนหน้าหรือ หรือมี cerebrum เนี่ยค่อนข้างจะใหญ่พอสมควรนะครับ แสดงว่านกนั้นมีการคิดซับซ้อนได้มากขึ้น เราก็อาจจะสังเกตเห็นว่านกหลายชนิดนะครับ ก็จะมีการบินย้ายถิ่นฐานนะ บินย้ายถิ่นฐานได้ หรือว่าอย่างเหยี่ยวเองก็มีสามารถคำนวณการจับเหยื่อได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็น midbrain นะครับ สีม่วงก็ค่อนข้างใหญ่ เพราะว่ามีการรับรู้ค่อนข้างดี ทีนี้มาดูตรงนี้เป็นริ้วๆตรงนี้นะฮะ ก็แน่นอนละตรงนี้คือ cerebellum นะครับ เป็นสมองส่วนท้าย cerebellum นั้น ที่เยอะเนี่ย เพราะว่านกเองเนี่ยใช้ในการทรงตัวนะครับ ใช้ในการทรงตัว เพราะการจะบินหรือการจะเคลื่อนที่ของนกเนี่ยค่อนข้างจะมีความเฉพาะตัวมากมากกว่าสัตว์อื่นๆนะครับ โดยเฉพาะนกที่บินได้ เพราะมันมีบางชนิดเนาะ นกก็บินไม่ได้นะครับ แต่นกที่บินได้เนี่ยก็จะมีส่วนนี้ใหญ่เพื่อให้สามารถทรงตัวได้ดีนะครับ สามารถบินบนที่สูงได้นะ อย่างนกเป็ดน้ำย้ายที่ย้ายถิ่นฐานช่วงหน้าหนาวอะไรเงี้ย มันก็จะรู้นะครับ ก็จะทำงานร่วมกันของสมอง แล้วก็บินไปได้นะ ไกลๆ เป็นกิโลกิโลเลยนะครับ อันสุดท้ายนะครับที่จะให้ดูในวันนี้ก็คือสมองของสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมนะครับ หรือภาษาอังกฤษใช้คำว่า mammal นะ สัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม ก็มีเยอะหลากหลายชนิดมากสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม ไม่ว่าจะเป็นช้างม้าวัวควายอะไรก็แล้วแต่ ก็จะเห็นว่า cerebrum ของเรานั้นนะค่อนข้างจะซับซ้อนเลย ก็ ถ้าให้ยกตัวอย่างง่ายๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหมาหรือแมว ก็จะเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมทั้งนั้น ก็จะเห็นว่าส่วนเซเรบรัมที่ใหญ่เนี่ย แสดงว่ามันสามารถคิดซับซ้อนได้นะครับ คิดซับซ้อนได้ อย่างเช่นตัวหมาเงี้ย ก็สามารถฟังคำสั่งของคนได้นะครับ พูดง่ายก็คือฝึกได้นั่นเอง มันรับรู้ว่าอะไรเป็นอะไร มันสามารถ น้ำลายไหลได้ตอนที่ตี ตีชามข้าวอะไรแบบนี้นะครับ แล้วก็จะมีเซเรเบลัมนะครับที่ ใหญ่เหมือนกันนะครับ ซับซ้อนเหมือนกัน ก็จะสังเกตเห็นว่าหมาอาจจะมีการเคลื่อนที่ที่ แม้ว่าจะดูไม่ซับซ้อนมากนัก แต่ว่า มันสามารถรับรู้แล้วก็เปลี่ยนเป็นการเคลื่อนไหวได้อย่างรวดเร็ว ดังนั้นตรงนี้ก็เลยอาจจะใหญ่ขึ้น หรือแม้กระทั่ง สิ่งมีชีวิตจำพวกม้านะครับ ช้างม้าวัวควายทั้งหลายแหล่เนี่ย ก็ จะออกคล้ายๆกับนี้เล็กบ้างใหญ่บ้างตามแต่ชนิดของมันนะครับ อันนี้ก็ยกตัวอย่างให้ดูเฉยๆ ส่วนของ มนุษย์นั้นเดี๋ยวจะเป็นคลิปหน้านะครับ ดังนั้นแล้วสิ่งที่ให้ดูวันนี้ก็คือว่าเป็นความแตกต่างระหว่างสมองนะครับของสัตว์ต่างๆ ซึ่งมีความเปลี่ยนแปลงไปตามตามชนิดของมันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแลมเพรนะหรือว่าจะเป็นฉลามนะครับ หรือว่าจะเป็นกลุ่มของ กบแอมฟิเบียนทั้งหลายแหล่ อันนี้เป็นของจระเข้เป็นของนก แล้วก็เป็นของสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม รวมไปถึงนะครับ อันนี้เป็นของปลา ปลาที่เรียกว่า ปลา มีก้านครีบนะครับ ปลามีก้านครีบ ดังนั้นแล้ว ก็ ขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณมากที่รับฟัง สวัสดีครับ